บอกมาว่าแกจะรับผิดชอบยังไง
อะไรอ่ะ คนไม่อยากจะยุ่งด้วยก็มาหาเรื่องอยู่ได้
ฉันถามว่าลูกฉันไม่ไปโรงเรียนแกจะรับผิดชอบยังไง
อ้าว ลูกงอแงแต่มาโทษคนอื่นเนี่ยนะเป็นแม่ภาษาอะไรวะ โน่น หนังสือหัดเลี้ยงลูกรหัส SQ769 ไปหาดู
ลูกฉันโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อว่าโดนพ่อทิ้งแล้วก็มีแม่ขี้หึงมาตลอด1 สัปดาห์ เขากลับมาร้องไห้ทุกวัน แกรู้บ้างไหมว่าเรื่องแบบนี้มันจะฝังใจเด็กไปจนโตอ่ะ และทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดแกคนเดียว
อ่ะ ก็ให้ลูกย้ายโรงเรียนไปดิ แล้วแก ก็เลิกยุ่งกับฉัน ฉันจะได้ไม่ต้องตามไปแฉกันที่โรงเรียนใหม่
นี่ มึงหยุดเลยนะมึงจะไปไหน นี่ อีผีบ้ามึงหยุดโอ๊ยปล่อยกู นี่กูบอกให้หยุด มึงคิดเหรอว่ามึงทิ้งบอมใส่ชีวิตกูแล้วมึงจะลอยนวลไปได้ กูกำลังจะมีชีวิตที่ดีมึงกลับมาทำลาย กูบอกมึงเลย กูไม่ยอมเสียเขาให้คนอย่างมึงหรอก
มึงนี่มันโง่จริงๆนะ ผู้ชายเขาไม่เอามึงก็ตื้อเขาอยู่ได้ ลองไปศึกษาเรื่องเฟมินินดูบ้างไหมเผื่อจะได้มีศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงขึ้นมาบ้าง
นี่อีบ้าฟังนะ เขาไม่ได้ทิ้งกูกูยังรักกันดีอยู่มึงนั่นแหละอีมิจฉาชีพแหมดูดเงินเก่งยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกนะมึงอะเป็นไงอีอาชีพบรรดารักนี่มันหาแดกไม่พอหรือไงฮะมึงลองไปขายตัวดูดิอาจจะได้สัก500มั้งหน้าอย่างมึงอะ
มึงพูดอะไรของมึงใครก่อใคร กูก็มีเงินของกู มึงยอมรับดิ ว่าเขาไม่ใช่ผัวมึงแต่เขาเป็นผัวกู
เพอจ้านี่อีบ้ามึงฟังนะนี่ มึงเป็นบ้าหรือไงฮะ มึงตอบให้มึงรู้เรื่องหรือไงฟังกูนะกูจะปกป้องครอบครัวจนสุดชีวิตกู ถ้ามึงคิดจะมาทำลายก็ตายจะไม่ฆ่ามึงเลย
โอ๊ย ทำไมฮะ
กูก็จะปกป้องความรักของกู
อีแม่ประสาทอีแม่ประสาท
ตายแล้ว เอาที่อื่นไปไม่ต้องกับผัวกู
เอาออกไป
ห้ามหน่อย ห้ามหน่อยห้ามหน่อย หยุด มาดิมาดิ
หยุดผมว่าหยุด เธอทำอย่างนี้ได้ไง ไหนมาอะไรนะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉันอยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้